หนูดีมันด้วยจ้า เฮ้ยสไปเดอร์แมน
เฮ้ยสไปเดอร์แมนจริงๆด้วย เฮ้ยสไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนตื่นตื่นตื่น
เตือนมันไม่หมอ
เฮ้ย พี่ดีทำไมสไปเดอร์แมนมาสลบอยู่ตรงนี้อะ
ใช่
น้องไนล์ทำไงดีอะปลุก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  ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยสไปเดอร์แมนหน่อยสไปเดอร์แมนตื่นตื่น โอ้สไปเดอร์แมน เป็นอะไรเนี่ย โอ้เวียนหัวเหรอ เวียนหัว สงสัยจะเป็นเพราะว่าสไปเดอร์แมนหิวหรือเปล่าเนี่ย โอ้สงสัยไม่ได้กินอะไรมาหลายวันแล้วมั้งพี่ดีสงสัยจะเวียนหัวจะเป็นลมลงมาใช่ไหมเนี่ย เอาไงดีพี่ดีเราพอมีอะไรให้สไปเดอร์แมนกินไหม
มี
น้องไนล์ งั้นไปเอาอะไรมาให้สไปเดอร์แมนกินหน่อย ใจเย็นๆนะสไปเดอร์แมนใจเย็นๆนะ โอ้โหท้องร้องเลยเนี่ยหิวมาจากไหนเนี่ย <laughs> หิวมาจากข้างบน <laughs> แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เยลลี่น่ากินทั้งนั้นเลยดูสิมีโอ้โหเยลลี่ลูก
ใช่ คนก็อยากกินนะ
คนก็อยากกินงั้นกินพร้อมกันกับสไปเดอร์แมนก็ได้อ่ะนี่ไงสไปเดอร์แมนเยลลี่รูปปลาโลมากินก่อนก็แล้วกันนี่กินก่อน โอ้ต้องห้ามเห็นหน้าเหรอสไปเดอร์แมนอ๋อเปิดปากแค่นี้ อะไรนะพี่ดีอยากกินด้วยโอ้โหเอากินกินกิน โอ้โหลูดลูดลูดใหญ่เลย โอ้โห หมดแล้ว เป็นไงสไปเดอร์แมนอิ่มไหมยัง ฮะยังไม่อิ่มเอาอีกอันนึงเหรอ เอาให้สไปเดอร์แมนหน่อยครับพี่ดี เยลลี่รูปปลาสีเขียว อร่อยไหมสไปเดอร์แมน ฮะฮะฮะสไปเดอร์แมนเป็นอะไรเป็นอะไรอะเป็นอะไรเป็นอะไร เฮ้ยสไปเดอร์แมนหน้ายักษ์เขียว
เฮ้ย
เฮ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ เฮ้ยสไปเดอร์แมนกลายเป็นยักษ์เขียวไปแล้วหรือว่าน้องๆทุกคนพี่ดี
โอ้
เฮ้ย หรือว่ามันจะเป็นเพราะเยลลี่สีเขียวเนี่ยหรือเปล่าพี่ดี
ต้องใช่สิป๊าป๊าพ่อสไปเดอร์แมนกินสีเขียว
กินสีเขียวก็เลยกลายเป็นเดอะฮัลค์ เอ้าแล้วต้องทำยังไงอะ
สไปเดอร์แมนต้องกินแต่สีแดง
สไปเดอร์แมนต้องกินแต่สีแดงเท่านั้น
ฮะ
อ๋อ ถ้าอย่างนั้นพี่ดีต้องไปหาขนมที่เป็นสีแดงมา
นี่
เฮ้ยได้แล้วได้แล้ว อุ้ยได้แล้วนี่ไงเยลลี่สไปเดอร์พอดีเลย เยลลี่รูปแมงมุม กินแล้วจะได้กลับมาเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนเดิม โอ้โห นี่มัน เยลลี่สไปเดอร์ของจริงเลยนี่นะเยลลี่แมงมุมเป็นรูปแมงมุมด้วย โอ้มีแมงมุมหลายสีอุ้ยพี่ดีสีนี้ไม่ได้ต้องสีแดงเท่านั้น สไปเดอร์แมนกินก่อนกินก่อนสไปเดอร์แมนหรือสไปเดอร์ฮักเนี่ยงงไปหมดแล้ว
ได้เดี๋ยวมาได้แม่จะกิน
พี่ดีสไปเดอร์แมนกลับมาเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนเดิมแล้วเย
เย้
้ ฮะสไปเดอร์แมนทำไมไม่มีใยอะ หรือว่าพลังหมดเหรอ ต้องใช่แน่ๆเลยพี่ดีถ้าอย่างนั้นนะเราอะจะต้องหาของกินที่มันเป็นเส้นๆมาให้สไปเดอร์แมน
อ๋อ
จะได้มีใย มีไหมพี่ดีมีไหม นี่ไงมาแล้วขนมที่เป็น
ปลาเส้น
เส้นๆ
ก็อยากกิน
เด็กก็อยากกินอีกแล้วเด็กนี่อยากกินตลอดเลย กินก่อนนะสไปเดอร์แมนจะได้มีใย เอาเฮ้ยสไปเดอร์แมนเป็นลมช่วยด้วยช่วยด้วยพี่ดีช่วยด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
แก
สไปเดอร์แมนโอ้เป็นลมโอ้เป็นลมสไปเดอร์แมนเป็นลมเอาโอ้สไปเดอร์แมนคอพับคออ่อนแล้วเด็กๆแย่แล้วหรือว่าจะเป็นเพราะว่า ขนมนี้มันไม่ใช่สีแดงโหเป็นลมไปแล้วอะสไปเดอร์แมน โอ้เป็นอะไรอีกแล้วเป็นอะไรอีกแล้ว เอาพี่ดีสไปเดอร์แมนกลายเป็นสไปเดอร์โกโกวาอีกแล้ว หลบเร็วเด็กๆหลบเร็วหลบเร็วเฮ้ยหลบเร็วหลบเร็ว โอ้โห แทบแย่เนี่ยพวกเราเกือบโดนเลเซอร์ของโกโกวาเฮ้ยโกโกวาหรือโกโก้สไปเดอร์แมนเนี่ย
ก็จะเป็นแมน
งงไปหมดแล้ว เฮ้ยแย่แล้วพี่ดีสงสัยจะเป็นเพราะว่า ขนมเนี่ยมันเป็นขนมสีส้มแน่ๆเลยสไปเดอร์แมนก็เลยกลายเป็นโกโกวา พี่ดีมีขนมสีแดงโอ้โห รู้ได้ยังไงเนี่ยเตรียมไว้แล้วใช่ไหมพี่ดี
ใช่
นี่ถ้าอย่างนั้นต้องกิน
ไม่มีมะ
ขนมเส้นสีแดงเลยพี่ดีนี่มันต้องกินขนมเส้นอันนี้
เจ๊
อ๋อสงสัยอร่อยถูกใจแน่เลย เอาพี่ดีก็กินด้วยเหรอเนี่ย เฮ้ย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 สงสัยสไปเดอร์แมนจะกลับเป็นร่างเดิมแล้ว เฮ้ยสไปเดอร์แมนกลับร่างมาเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนเดิมแล้วสไปเดอร์แมนกลับมามีใยเหมือนเดิมแล้วเย้ โอ้โห กินไปตั้งเยอะท้องยังร้องอีกเหรอเนี่ยยังไม่อิ่มอีกเหรอเนี่ยสไปเดอร์แมน
คนไม่ได้กินอะไรมาหลายวันไง
สงสัยจริงๆด้วยพี่ดี พี่ดีมีอะไรให้เขากินอีกไหมอ่ะ
ไม่ใช่
โอ้โห เยลลี่เยอะแยะหลากสีน่ากินมากเลยเด็กๆโอ้โหน่ากินจริงๆด้วย เฮ้ย เอาแล้วเอาแล้วเป็นอะไรเป็นอะไร ติดคอติดคอหันหลังมาหันหลัง นี่ออกไหมออกไหมออกไหมไม่ออก เอาแย่แล้วพี่ดีทำไงอะ กินน้ำไหมกินน้ำ เอา กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนสไปเดอร์แมน
ใจเย็นๆสไปเดอร์แมนค่อยๆกินค่อยๆกิน
เอา ค่อยๆกินค่อยๆกิน โอ้โห กินไม่ระวังเลยติดคอแล้วเนี่ย เอาเป็นอะไรอีกแล้วเป็นอะไรอีกแล้ว
ฮ่า
เป็นยักษ์เขียวอีกแล้วอุ้ยลืมไปเลยเมื่อกี้พี่ดีขอน้ำแดงด่วนด่วนด่วน โอ้โห ด่วนมากเลยได้น้ำแดงมาแล้ว กินเลย ค่อยๆกินนะไม่ต้องรีบ เย้ กลับมาเป็นสไปเดอร์แมนเหมือนเดิมแล้วเย้
เย้
โอ้อิ่มแล้วอิ่มแล้วสบายท้องแล้วใช่ไหมสไปเดอร์แมน
แล้วก็เอี่ยม ใช
ถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวไปแล้วใช่ไหม
่ ไปด้วย
ฮะ ยังอีกเหรอเอ้า จะเอาอีกอย่างเหรอพี่ดีแบบนี้ใช่ไหมอีกอย่างหนึ่ง
สงสัยยังไม่อิ่มพอ
ใช่ไหม สงสัยยังไม่อิ่มจะเอาอีกอย่างหนึ่ง โอ้จุบจุบโอ้จุบจุบไม่เอาจุบจุบไม่เอา พี่ดีป๊าป๊ารู้แล้วป๊าป๊า
ไอศครีม
อะไรนะ
ไอศครีม
ไอศครีมงั้นไปเอาไอศครีมมาให้สไปเดอร์แมนหน่อย
โอเค ได้แล้วสไปเดอร์แมน
เฮ้ยสไปเดอร์แมนอยู่ทางนี้
อันนี้
นี่ได้แล้วสไปเดอร์แมน นี่ไอติมนี้เคยกินหรือเปล่าเนี่ย
ไม่
โอ้โห น่ากินใช่ไหมล่ะ ลองกินดูลองกินดู เป็นไงเป็นไง ชอบไหมชอบไหม ลองกินดูเลย โอ้ มีพลังเลยพี่ดี นี่กินไอติมสไปเดอร์แมน เป็นไง เอา มีคนขโมยกิน เอ้ย มีคนขโมยกินไอติมสไปเดอร์แมน โอเคแล้วใช่ไหมจะไปแล้วโอเคบ๊ายบายสไปเดอร์แมนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
น้องไนล์สงสัยสไปเดอร์แมนเขาจะให้ไอติมใช่ไหม น้องไนล์รับไปเลย นี่เขากินพอแล้วโอเคบ๊ายบายสไปเดอร์แมนแล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายนะสไปเดอร์แมน
บ๊ายบาย
เป็นไงน้องไนล์ไอติมสไปเดอร์แมนอร่อยไหม
อร่อยนะ
เอ้ยเฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์เป็นอะไรไปอะน้องไนล์ เฮ้ยน้องไนล์น้องไนล์กลายเป็นสไปเดอร์แมนไปแล้ว
นี่หนูยิงใหญ่ได้ด้วย
โอ้โหยิงใหญ่ได้เหมือนตัวจริงเลยทุกคนโอ้โหถ้าอย่างนั้นคลิปนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะ
กดไล ค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามในช่องหนูดีทีวีนะคะสวัสดีค่ะ
ไปก่อนนะครับ